กราบสวัสดีครับน้าๆนักตกปลาและซีทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมน้านนท์สายชิว ปลาเข้าหมายยามเช้าอีกแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบครับผม เริ่มจะสว่างแล้วฮะ ครับชมบรรยากาศตอนเช้าไปด้วยกันนะครับไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะฮะวันนี้นะโจ โทรนัดตอนเช้าครับผมพาเข้าหมาย เรามีเวลาน้อยครับ ว่าช่วงสายๆสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ผมมี มีงานฮะ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับไม่รู้วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า โอเคครับผมไปเจอกันที่หมายเลยฮะ มารับน้าโจก่อนนะฮะตอนเช้า โอ้ครับ เดินสลึมสลือมานู่นนะครับน้าโจ ไปเข้าหมาย อยู่ฮะ ตรงนั้น
เป็นปลาช่อนนะครับ
ใส่สวยเลยนะโจ ช่อนตัวแรกของพวกเรามาแล้วนะฮะ
ประมาณสามขีด
สามสี่ขีดได้ตัวนี้ โอเคครับผมตามกันต่อฮะ โจสุดยอดเลยครับผมได้มาแล้วหนึ่งแต้ม บรรยากาศตอนเช้านะฮะ ป่าแกลงไข่นะ
ได้ไหมลุง ปลามันขึ้นน้ำเยอะอยู่นะ นิดเดียว
ครับผม ไม่โตเท่าไหร่ครับช่อนนาฮะ สองสามขีดครับ ตัวนี้ฮะ ครับผม สอนพิษฮะ แต่ไม่โตแต่อ้วนมากนะ ครับแต้มแรกของผมมาแล้วฮะ ประมาณสามขีดได้ ยอดครับผมตามกันต่อครับ โอเคครับขออนุญาตปลดก่อนนะ โอเคครับผมมาตามกันต่อครับ โอ้โหลืมกดถ่าย สวยเลยครับตัวนี้ครับครึ่งโลได้ นู่นครับหมาย ลืมกดถ่ายโอ้โหวัดกลางอากาศครับ นี่ครับผม โอ้
โอ้โหกัดโดดอย่างสวยเลย
โดดอย่างสวยเลยเมื่อกี้ ไม่ได้ภาพ โอเคครับผมแต้มที่สองของผมละ โอเคครับตามกันต่อฮะ ตามกันต่อครับแต้มที่สองของผมละ เสียดายลืมกดถ่าย
วัด ไม่โดน ตีไกลเหมือนเดิมแบบมีตัวกลาง
ตามตาม นั่นไง
นี่ตัวนี้ตัวที่มันไล่ทีแรก ไล่มาขึ้นเลยไล่มาขึ้นเลยตัวใหญ่ด้วย มันพุ่งมาจากฝั่งนู้นอ่ะ
เจอหลุมเจอหลุม อยู่ครับอุ้ยสวย คนละตัวนี่เฮ้ยนี่ก็ เกือบครึ่งโลแล้วมั้งอ่ะ ผมไม่ได้ออกมา gripper ไปก่อน ดูไซส์
ครึ่งโลได้ครับตัวนี้
อุ้ยสวยครับครึ่งโลได้อยู่ครับตัวนี้ gripper ใช้ gripper ก่อน ไม่สวยเท่าไหร่ โอ้ได้อยู่สามขีด นี่ครับ แต่ที่สามของผมแล้วฮะ งูเลยครับ เต็มปากเต็มคำเลยทีเดียวเชียว รู้เรื่องเลยฮะตัวนี้ โอเคครับผมตามกันต่อฮะ อยู่ไหมครับ สายสวยไหมโจ นะครับนะโจได้แต้มโอ้สวยงามฮะ นู่นเลยครับ ต้องเอามาปลดฝั่งนี้แล้วล่ะ <laughs> คือที่มาของปลาจะปลาสองมือ โชว์กล้องหน่อยครับน้าโจครับ โอ้โหเดินเข้าไปนู่นได้มาสองแต้มโอ้สุดยอดนะแต้มที่สวยงั้นเลย โอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอดูผลงานรวมของน้าโจหน่อยนะครับ นี่ครับของผลงานของพวกเราสองคน โอ้โห ยอดครับสองชั่วโมงครับผม แปดเก้าตัวฮะสองคน